ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงสอนทำอาหาร อาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้มาจากร้านเก่าแก่
ครับ
ร้านนี้สมัยก่อนถ้าเกิดใครไปทางมหาชัยนะโอ้โหยังไงก็ต้องไป
โอ้โห
ชื่อว่าท่าเรือภัตตาคาร
ครับ
1964 นับไปเด1964 จนถึงตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
โอ้โห
7 6 5 6 6
มี
โอ้เนี่ย
6 7 เอาไหม
50กว่าเพราะว่าอ๋อเกิด1974อันนี้64ก็ทดไปอีก10ก็เท่ากับ59ปี
ใช่
คิดดูเถอะครับร้านนี้เก่าแก่มากๆเลยนะแล้วเมนูของเขาไม่ต้องถามเมนูไหนก็อร่อยนะแต่ว่าที่ขึ้นชื่อมากๆเลยและวันนี้นำเสนอเราเนี่ยจริงๆคือกระเพาะปลาน้ำแดง อย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งบิดอย่าเพิ่งอะไรวันนี้ผมมาแนะนำร้านนี้เพราะว่าถ้าเกิดท่านอยากจะกินกระเพาะปลาน้ำแดงจริงๆแล้วก็ ถามว่าที่ไหนก็มีโอ้ยมีเต็มไปหมดเลยแต่ไปที่นี่แล้วเดี๋ยวดูวิธีการทำก่อนท่านจะชื่นชมว่าทำไมถึงควรไปกินที่นี่และต้องเทียบกับเมนูอื่นๆด้วยนะที่มันมีอีกมากมายหลายหลากด้วยกันแล้ววันนี้จะมาสอนทำเรื่องราวของกระเพาะปลา
ครับ อ่า ครับ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณสิริออนแสงสุขเอี่ยมจาก ท่าเรือภัตตาคาร 1964 ครับ
พี่ออนครับ พี่ออนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่สวัสดีครับ
คุณออนสวัสดีค่ะคุณออนยืนข้างๆผมเลย
สวัสดีค่ะ ค่ะ
คุณออนขา
ค่ะ
นี่คือความเก่าแก่ของภัตตาคารของเราและจริงๆแล้วคู่บ้านคู่เมืองนะ เรียกว่าถ้าเกิดว่าใครไปเมืองนี้ไปมหาชัยเข้าว่าเราเกิดจะพาไปเลี้ยงกันก็พาไปที่นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
เป็นร้านแบบ เทียบหน้าเทียบตาจังหวัดเรา
อ๋อเป็นเลย
เป็น เหมือนเป็นสำรับของจังหวัด
ใช
เป็นร้าน่ รับผู้ใหญ่เลยแหละ
ตอนรับแขกบ้านแขกเมือง
ราใช่
ครับ
ใช่
อะเนาะแม่
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้น
ใช่ใช่ ลักษณะนั้นเก่าแก่มากนานมาก
ค่ะ 50
แล้ว ฮะ59
50กว่าปีแล้ว
ใช่ไหมที่ออนนับใช่ไหมได้59
ใช่ใช่
ใช่ออ
ป่ะ
59 59
นับได้ 595อันนี้1964อ๋อเกิด1974อ๋ออายุ49ทดขึ้นมาอีก10
เป็น59
59ปีพอดี
อันนี้แ
เศร้า
เศร้า
ม่เปิดร้านนี้มาตั้งแต่
แม่เพิ่งเปิดได้4 ปี
อ๋อ
แต่ว่าคนเก่าแก่ตั้งแต่รุ่น1รุ่น2รุ่น3ที่รุ่นที่5
ครับ
นี่รุ่นที่5แล้วที่เหลือท่านก็ได้
ไป
โอเคครับ
ไปเที่ยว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 
เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเราเข้าไปที่มหาชัย
ไม่เขายังพูดไม่จบเลย
ไม่กล้าพูด
เขาได้ไป
ฮะ
ทำเองด้วยนะผมไม่ได้ทำนะที่เหลือก็คือ แต่ธรรมดาฮะเป็นธรรมดาของชีวิต
ทีนี้ถ้าเราจะไป ท่าเรือภัตตาคาร 1964อยู่ตรงไหนในมหาชัยครับ
อยู่ที่ไหน
ก็ กดเข้าไปเลยค่ะตรงศาลเจ้าพ่อหลักเมืองหรือไม่ก็ ฝั่งท่าฉลอมอยู่ฝั่งอนนู้นใช่ไหมคะฝั่งเราอยู่มหาชัยก็คือตัวร้านภัตตาคารเลย
อ๋อ
บูที่พูดได้ละเอียดมาก ได้อย่างชนิดฟังปุ๊บเข้าใจทันทีไปปักหมุดไปปักหมุดเอาครับไปปักหมุดเอานะฮะเพราะเจ้าของบอกชัดเจนแล้วว่าปักหมุดนะฮะเจ้าของบอกปักหมุด
หมุนเอาเลยค่ะฝั่งอันนู้นก็คือท่าฉลอม
ใช่
ฝั่งเราก็คือ
โอ้นี่ยิ่งชัดเจนใหญ่เลยนะครับ
ฝั่งเราคือมหาชัย
คืออยู่ตรงนั้นเลย
ใช่ค่ะอยู่ตรงนั้นเลย
อยู่ตรงนั้นเลยเป็นความภาคภูมิใจนะ
โดดเด่นโดดเด่น
ภูมิใจค่ะ
จริงๆทั้งหมด
เกิดมาจังหวัดนี้ภูมิใจภูมิใจ
โอ้เนี่ยเห็นไหม ในสมัยหน้าการลงเลือกตั้งเอาไม่ใช่
ไม่ใช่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 
เดี๋ยวต่อตรงนี้ก่อน <coughs> ที่ร้านมีทั้งหมดกี่เมนู
ประมาณเกือบ200อะค่ะ
200 เมนู
แต่เอามาแค่นี้
คิดดู
โมโหโมโห
ไม่ใช่โมไม่รู้พูดทำไม
ดู
ไม่เป็นไรอยากให้ไปที่ร้านนะฮะที่ร้านมี
ถูกต้องค่ะน้องโก้พูดถูกใจมากเลย
ถูกใจมากแต่เจ้าของน่ารักมากนะอ่อนนี่น่ารักมากมาคำแรกเลย คุณต้อยเมื่อไรจะไปเมื่อไรจะไปตลอดเวลาเลยนะครับส่งรถมารับสิ
นั่นน่ะสิ เอาเมื่อไหร่พรุ่งนี้ไหม
นี่เห็นไหมเห็นว่าเห็นป่ะแล้วนักเลงด้วยนะพูดจาอะไรคำของคำโกรธคำของคำโกรธ
แหมลูกน้ำเค็มนี่ค่ะ
ยังไงท่านจะมารับเลยทั้ง3คนเลยนะครับผมอย่าไปรับคนเดียว
พรุ่งนี้เลยนะ
นี่
นี่ลูกชายคนโตอยู่นี่
ไอหยอกเล่นหยอกเล่น
ลูกชายนั่นเดี๋ยวนะให้ดูนิดนึงนะลูกชายคนโตนะยกนิ้วนะลูกชายคนโตหวัดดีด้วยครับหวัดดี
นั่น ค่ะนั่นเชฟ
สวัสดีครับ
กล้องด้วยและนั่นเชฟนะครับนั่นคือพ่อครัวของเรานะ
ค่ะ
พ่อครัวนี่อยู่มานานไหม
โอ้โหกี่ปีแล้วน้องเนตร
20 ปีเนตรนี่อยู่มา20 ปีแล้ว
ก็คิดดูดิอยู่มาตั้งแต่แม่เรียกน้องเนตรอ่ะ
ฮะ น้องเนตร
ตอนนี้น่าจะเป็นลุงเนตรแล้วล่ะ
อันนี้แซวเล่นคุณผู้ชม
แม่ พอแล้วไปเหอะไปดูทำไมผมถึงพูดว่าต้องไปกินกระเพาะปลาน้ำแดงที่ท่าเรือภัตตาคาร 1964 มันมีเหตุผลท่านผู้ชมเชื่อไหมครับที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นกระเพาะปลาซึ่งอันนี้เป็นกระเพาะปลาแห้งนะฮะแต่อันนี้เอาไปตุ๋นเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่กระเพาะปลาน้ำแดงที่เราจะพูดกันถึงในวันนี้เป็นกระเพาะปลาปลากระพง และที่สำคัญไปกว่านั้นคือเป็นปลากระพงซึ่ง
สด
ทำเองฮะ คือ
ทำเอง
สดๆเลยฮะ
อ๋อเหรอฮะ
จากตัวปลากระพงเลยที่อื่นเขาก็ซื้อกระเพาะปลาไปทำกันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวดูกระบวนการที่นี่เราใช้ปลาสดๆเอากระเพาะปลาออกมาทำมาตากมาอะไรทุกอย่างเองหมดเลย
ครับ
มันเหลือเชื่อไหมล่ะว่ายังเหลือ ร้านแบบนี้อยู่ ท่านผู้ชมครับนี่คือกระเพาะปลาน้ำแดงของท่าเรือภัตตาคาร
เชิญไป
1964 ครับ นี่ครับนี่ร้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่สวยมองไปก็เห็นทุกอย่างหมดเลย
ค่ะ
มองไปอีกฝั่งหนึ่งเห็นท่าฉลอม
นั่นท่าฉลอมค่ะ
เราอยู่มหาชัยนี่ทั้งหมด
ค่ะ นี่ปลากระพง
และนี่คือปลากระพงที่พูดถึงเริ่มต้นจาก
แบบท้อง
เรามาแบะท้องก่อนนะท่านผู้ชมนี่คือปลากระพงสดๆจริงๆนะแล้วเราก็เอากระเพาะปลาออกมา
ค่ะ
นี่นะฮะเอาออกมาแล้วก็เอาไอ้พวกที่ไม่ต้องการออกไปค่อยๆขูดห้ามขาดเด็ดขาดเพราะถ้าขาดแล้วมันจะไม่ดีไม่สวยนำเอาไปตากแห้งครับตากแห้งจริงๆนะท่านผู้ชมจนมันพองนะฮะพองอย่างนี้นะพองกับแดดเรียบร้อยแล้วเอาไปทอดออกมาเสร็จเรียบร้อยมันจะเป็นอย่างนี้ พอเราทอดเสร็จเรียบร้อยนะท่านผู้ชมใช้น้ำเปล่านี่แหละใส่ลงไปให้ท่วม ดูดีๆนะกรรมวิธีแล้วเอาแช่น้ำอยู่อย่างนี้ 5-6 ชั่วโมง เห็นไหมฮะทอดแล้วนะแต่ต้องมาแช่อย่างนี้ 5-6 ชั่วโมงเสร็จกรรมวิธีในการเริ่มทำคือเอาน้ำสต๊อกเนี่ยใส่ลงไปเป็นน้ำสต๊อกปลาเห็นไหมข้นขนาดไหนรอจนมันเดือดแล้วก็เอากระเพาะปลาที่แช่น้ำ 5-6 ชั่วโมงนั้นนะมาหั่นให้พอดีคำเสร็จเรียบร้อยพอมันเดือดได้ที่แล้วนะได้ที่แล้วจึงใส่ลงไป กรรมวิธีนะครับแต่มันเด่นทั้งตัวน้ำและทั้งตัวกระเพาะปลาและตามด้วยเห็ดหอมเอาเห็ดหอมใส่ลงไปนะครับใส่ลงไปแต่งรสนิดหน่อยเองด้วยซีอิ๊วขาวดูดีๆนะฮะไม่ได้เยอะเลยแล้วก็น้ำมันหอยนะครับซีอิ๊วขาวเสร็จแล้วก็น้ำมันหอยสุดท้ายตามด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อยไม่เยอะนะครับนิดหนึ่งหม้อขนาดนั้นขาดไม่ได้มันเดือดได้ที่แล้วใส่เหล้าจีนลงไปเมื่อใส่เหล้าจีนเสร็จเรียบร้อยมันเดือดแล้วก็ใส่พริกไทยแล้วเอาแป้งมันเนี่ยละลายน้ำใส่ลงไปนิดหน่อยเอาให้ความหนืดได้พอได้ที่ตามหลักการของท่าเรือภัตตาคาร 1964 ท่านผู้ชมเชื่อไหมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามาใส่ในหม้อดินแบบนี้นะครับแล้วก็เอาผักชีโรยหน้า ต้มให้มันเดือดเดือดอีกทีหนึ่งแล้วเสิร์ฟแบบนี้กระเพาะปลาน้ำแดงครับ
แม่ออนอธิบายได้เป๊ะเป๊ะเป๊ะเหนื่อยไหมแม่เหนื่อยไหมครับแม่
เหนื่อยครับ เหนื่อย
โดนแกล้ง
เหนื่อยเหนื่อยใจจะขาดเหนื่อยสายตัวจะขาด
พี่ออนนั่นแหละครับ
ก่อนออกรายการนะครับท่านผู้ชม คุยเยอะจ่อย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 แต่พอเริ่มต้นจะออกรายการเท่านั้นเอง ช่วยฉันด้วยนะครับช่วยฉันด้วยอะไร
แม่เหนื่อยน่าดูนะฮะอธิบาย
เหนื่อยที่เหนื่อยที่
เหนื่อยค่ะเหนื่อย
ในการทำ
รู้ไหมมันเท่ขนาดไหนรู้ไหมคือกระเพาะปลานี่เราทำเองทุกขั้นตอน
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันเท่มากๆท่านผู้ชมมันเหลือไม่กี่ร้านแล้วจริงๆนะผมว่าในประเทศนี้ที่เราทำกระเพาะปลาน้ำแดงโดยทำกระเพาะปลาเองตั้งแต่กระเพาะปลาสด
ฉันไปเที่ยวบ้านด้วย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่คือขั้นตอนที่ท่าเรือภัตตาคารทำถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
มันทั้งสะอาดทั้งสวยงามทั้งอร่อยมันหนึบๆใหม่ๆไม่ต้องถามมันเห็นอยู่กับตาถูกไหม
ต้องสด ใช่ค่ะ
น้ำสต๊อกปลาของเราเนี่ยท่านผู้ชมมันไม่ใช่น้ำสต๊อกปลาอย่างเดียวนะเป็นน้ำสต๊อกปลาน้ำสต๊อกไก่แล้วมารวมผสมกันให้ได้ที่แล้วไม่แต่งรสไม่ปรุงรสเยอะนะครับที่เห็นทั้งหมดที่ใส่ลงไปก็คือที่เห็นนะฮะเมื่อกี้ก็คือไม่เยอะเลยนะฮะมันมีแค่ซีอิ๊วขาว แล้วก
น้ำมันห็อย
น้ำมันหอย
ค่ะ
แล้วก็พอมันได้ที่ก็ค่อยไปตามด้วยเหล้าจีน
เหล้าจีนนิดนึง
แล้วก็มาพริกไทย
ใช่
แล้วก็ถึงมาใส่แป้งมันละลายน้ำลงไปเล็กน้อยไอ้คำว่าเล็กน้อยเนี่ยมันร้านใครร้านมัน ร้านนี้เล็กน้อยเขาคือแบบนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะฮะ ท่านผู้ชมมันเป็นมหัศจรรย์ถ้าใครชอบกินกระเพาะปลาน้ำแดงคุณอ๋อครับ
ผมไม่เคยกิน
นั่นไง
กระเพาะปลาสดนะกระเพาะปลาสด
อร่อยมาก คือมันอร่อยมากแม่
อย่ามุสานะ
ไม่ได้โกหกจริงๆไม่ได้โกหกอ่ะดูเลยเนี่ยไม่ได้โกหกแล้วอิฟอัพชัดๆอร่อยมากคุณผู้ชมผมไม่เคยกินกระเพาะปลาที่มันเป็นกระเพาะปลาสดแบบเนี้ย
หนึบหนึบมันหนึบ
มันจะหนึบๆแล้วมันก็จะมีความมันไม่คาวแล้วก็ตัวน้ำที่เป็นน้ำแดงของเขาเนี่ยครับมันจะพอดีเลยความหนืดมันพอดีเหมือนที่อาต๋อยบอกคือมันจะต้องไม่มากเกินไปและไม่น้อยเกินไปเพราะถ้ามากไปหรือน้อยไปมันจะไม่อร่อยเลยแต่เหนือสิ่งอื่นใด feeling กระเพาะปลาเอาไม่เคยกินแบบนี้เลย
ใช่
นี่ไงคะ
โอ้โห
เราขายไม่แพงหรอกค่ะก็ชิ้นหนึ่งส่วนนะหมดเนี่ยราวๆ10,000อะ
อ๋อหมดฮะ
หมดเนี้ยหมดเนี้ยก
กล่องละครับ
กล่องละ 10,000
ล่องละ เนี่ยกล่องละ10,000
กล่องนี้10,000
เนี่ยชิ้นหนึ่งก็1,100 800แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เห็นไหมฮะท่านผู้ชมว่ากระเพาะปลามันแพงขนาดไหน
ใช่ คือ
เขาพูดเล่นนะครับว่าไม่แพงภาษาผมแถวบ้านผมมันทองคำชัดๆนะ
ใช่ฮะ
ได้
แต่มันมาจากกระเพาะปลาซึ่งเราทำเอง
ใช่ค่ะ
อันนี้มันเท่ตรงนี้ท่านผู้ชมมันเท่ตรงนี้ คุณชุนเชิญ
แล้วอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าหนูก็เพิ่งเคยกิน
เหลือเชื่อไหมครับ
ครั้งแรกว่ากระเพาะปลา สด คุณผู้ชมลองได้เลยฮะไปที่นี่นะครับท่าเรือภัตตาคาร 1964 ลองไปลองครับแล้วคุณจะรู้ว่า กระเพาะปลาที่เรากินตามงานทั่วจีนทั่วไปกับกระเพาะปลาจานนี้มันคนละเรื่องคนละราวกันเลยคุณผู้ชมนะครับ
เนี่ย
เมนูกระเพาะปลาน้ำแดงนะครับ จากร้านท่าเรือภัตตาคาร 1964 รับไปเลยครับอร่อยมากสมแล้วที่เป็นแขกบ้านแขกเมืองต้องไปทานครับรับไปเลยเมนูนี้10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม
ขอบคุณค่ะ
อร่อยครับแม่
กระเพาะปลาเนี่ยเมื่อทำเสร็จเรียบร้อยเขาจะใส่เนื้อปูซึ่งเป็นตอนๆอย่างนี้ลงไปลักษณะนี้ที่เห็นนะใส่แต่สำหรับผมนี่เป็นครั้งแรกที่ทานกระเพาะปลาเนื้อแดงนี้เราบอกว่า
ไม่อยากกินปูจริง
ไอ้ปูนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้
ใช่
ไม่ได้พูดเล่นนะฮะมันอร่อยขนาดนั้นกล้องกลับไปที่เชฟอีกทีนะครับผมชื่นชมคุณจริงๆนะครับ
จริง
เชฟเนตร
คุณเก่งมากเนตรคุณเก่งมากเมื่อไหร่ลาออกก็บอกผมเลยนะครับ
เดี๋ยว
ระยะหลังผมจะเรียกคนเห็นไหมให้
คุณ จะไม่ได้นะ
ระยะหลังผมอะไรก็ไม่รู้นะเพราะที่บ้านไม่มีพ่อครัวในลักษณะนี้ไม่มีพ่อครัวอาหารทะเลนะเนตรสนใจจะมาอยู่กรุงเทพ
จะดึงเข้ามาแล้ว
เห็นไหม
ไอ้เนตอยู่นี่แหละเนตอยู่นี่แหละ
ให้อยู่ที่นี่ดีแล้วใช่ไหม
อยู่นี่แหละ
ท่านต้องไปทานเองท่านต้องไปทานเอง ไม่แน่จริงไม่ดีจริงไม่กล้าเอาอย่างนี้มาโชว์ไม่ได้พูดเล่นนะฮะเนี่ย 10,000แต่ว่าเวลาเราขายจริงหม้ออย่างนี้ประมาณเท่าไหร่
ใช่ใช่ใช่
990 บาท
มันเป็น990 บาทที่คุ้มไหมคิดเอาเองกินได้ประมาณสักถ้าผมว่าไม่ผิดน่าจะ 5-6 คน
ค่ะประมาณนั้นถ้าหม้อใหญ่กว่านี้ก็หม้อละ
นะประมาณ 5 คนใช่ไหม
2,000 ใช่ไหม
แล้วก็ไอ้แว่นตาน่ะที่นั่งอยู่ตรงนั้นไอ้แว่นตาเนี่ยนะครับ
ลูกชายคน
ลูกชายไงต่อไปจะฮุบกิจการเนี่ย ต่อไปนี่ไอ้หมอนี่ฮุบกิจการเอาไว้ให้หมดนะลูกเอาของแม่ไว้นะลูกเอาให้หมดนะจริงๆหมายถึงเอาวิชาความรู้นะไม่ใช่เอาทรัพย์สมบัติ เฮ้ย
ไม่แล้วเมื่อกี้พี่ออนอยู่เงี้ย
ท่านผู้ชมฮะอย่างน้อยมันจะมีอะไรที่เด็ดๆดีๆให้เราได้กินอีก
หัวอร่อยจริง
ถ้าไปทางด้านนั้น ฝากไว้ในใจนิดนึงท่าเรือภัตตาคาร 1964 ขอบคุณคุณสิริออนขอบคุณท่าเรือภัตตาคาร 1964 ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดเธอต้องไปแล้วเพราะเธอเหนื่อยมากเธอทำงานหนักและเธอเหนื่อยมากนะครับ
อย่าลืมทานปลาดุกผัดฉ่านะดุกทะเลนะไม่ใช่ดุกนาปลาดุกทะเลจริงๆเสียชื่อ
ถ้าอยู่ตรงนั้นแล้วเอาดุกนามาก็ขอโทษเธอ
เสียชื่อนะคะเดี๋ยวลองทาน
ขี้โมโหด้วยนะครับ
รู้ได้ไงคะ
โอ้โหชัดเจนเลย
เห็นไหม
ชัดเจนเลยเห็นไหมอะไรหน่อยก็ไม่ได้นะ ลาไปก่อนเดี๋ยวฉันไปนะฉันไปร้านเธอจริงๆ
ครับ
จริงๆรออยู่ไปมารับพรุ่งนี้ไหมคะพี่แบม
ไม่ ต้องส่งรถลาไปก่อนจะกระทบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ ถ้าท่านไปพิษณุโลกแล้วไม่ไปร้านนี้ถือว่าผิดความอร่อยเนี่ยมันเป็นความเก่าแก่
ถือว่า
กินได้ไม่เบื่อเลยนะคุณผู้ชมครับ
อาหารและความอร่อยครบถ้วน
โลกแล้วคิดถึงพ่อดม
ครับ
พ่อดมเคยแต่งเพลง
คิดถึงไปหาเขาเลยเดี๋ยวครับไปเลยไปได้เลย
ไม่ใช่ยัง ไม่ว่าไม่ว่า
ครับผมก๋วยเตี๋ยวหลอดม้วนแป้งสดครับ
คือเส้นนุ่มมากคุณผู้ชม
อันนี้คือความอร่อยอย่างแท้จริงนะครับ
กินแล้วมันดูสะอาดมันดูสดชื่นแล้วที่สำคัญคืออร่อยครับด้วย
เอสบาร์โกฟเลยอ่ะ
แปลว่าอะไร
อร่อยมาก
ครัวคุณต๋อย